ครั้งแรกของปี เขาซื้อกันในราคายังไงครับ
หกสิบบาท
เอามารับซื้อนี่เลย
ใช่
อืม
ครับ เจอ
มันยังมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อยู่ในนี้
เช้าวันครับ เช้ามันมากคราวนี้คนเขาเก็บหมดวันเนาะ
อยู่ในหลืบเขียนดูดิครับ
เก็บหมดวันเนาะ
น่าจะงอกเมื่อวันเนี่ยเนาะ
พรุ่งนี้
ชุดแรกชุดแรกของปี โอเค อืม ในตะกร้า ทำไม กระดามปีนี้อะไรที่อะไรออกตอนนี้ช่วงนี้
เห็ดขม
อืม เป็นออกกันไหนกันยังไงครับ
สวนป่ายูคาอะไรพัน
อืมอยู่หลังบ้านนี่เนี่ยเนาะ
เออ
เป็นไงปีนี้ออกหลายไหมครับ
หลายอยู่
อืมได้กันทุกบ้านไหมวันนี้
ได้ทุกบ้านเลย
แล้วเอาไปเข้าไปเอามาทำไมกันนี่
ต้มทำไอ้ยำยำ
อืมยำลาบอะไรพวกนี้นะ
ลาบ
แล้วแล้วมีคนมาซื้อบ้างไหมตอนนี้
แกง แกงเปื้ออะไรเนี่ย
อืม
แกงปุนหน่อไม้นิดนึงอร่อย
อืม
มีคนซื้ออยู่
เนี่ยเขาซื้อกันในราคายังไงครับตอนนี้
หกสิบบาท
อ๋อ เขามารับซื้อนี่เลย
ใช่
อืม ถือว่าเป็นช่วงแรกเลยไหมอันนี้
ใช่ ช่วงแรก
อันนี้อันนี้ อันนี้คือเพิ่งเพิ่งออกใช่ไหม
ใช่เพิ่งออก
อืม คาดว่านี่หลังจากนี้จะมีออกอีกเยอะไหมครับ
เยอะอยู่
แล้วหลังจากเฮ็ดไอ้นี่แหละครับมันมีเฮ็ดอะไรต่อไปทีนี้
เห็ดตะไคร้
อืม
เห็ดตะโงกน้ำหมูเห็ดแป้งเห็ดถ่านเองแหละแค่นี้ก็จะออกไปเรื่อย
อืม ปีนี้เป็นไงเฮ็ดนี่ออกช้าออกเร็วยังไงไหมครับ
ๆออกช้าปีนี้ออกช้าอยู่เพราะมันแรงนานขึ้น
พอหวังว่าจะพอได้ช่วงนี้
เมื่อหวังว่าจะพอได้อยู่พอได้ใช้อยู่
อืม วันนี้ได้จักโลวะเนี่ยมา
วันนี้ได้ เจ็ดแปดโลแต่ละคนนั่นมันจะถึง
อืม แล้วแต่คนจะหาได้หาซบกันเนาะ
ใช่ใช่อืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพ นำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง กับ Matichon Online ทุกช่องทางนะคะ